สวัสดีครับ ผมท็อปจิรายุทธนะครับ ผมเป็นผู้ก่อตั้งและก็เป็นกลุ่ม ซี อี โอ ของกลุ่มบริษัท Bitkub นะครับ เราต้องมี skill set ใหม่ๆแล้ว เราต้อง unlearn skill set เก่าๆ ที่เมื่อก่อนจำเป็นแต่ตอนนี้มันโลกมันเปลี่ยนไปแล้วใช่ไหมครับ แล้วเราต้อง relearn skill set ใหม่ๆ ที่นะครับมันจำเป็นต้องมีในอนาคต เช่น blockchain engineers Ethereum engineers ใช่ไหมครับ fintech คืออะไร design thinking คืออะไร coding คืออะไร ใช่ไหมครับ smart contract นะครับ programmers คืออะไร ก็อยากจะเชิญชวนนักศึกษาทุกคนนะครับ อย่าลืมมาเรียนคอร์สนะครับ เศรษฐกิจดิจิทัลกันนะครับก็จะเป็นคอร์สที่ให้ความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง สามารถที่จะปรับตัวได้นะครับ เรียนสิ่งที่มี skill set ที่จำเป็นที่จะต้องใช้จริงๆ ในอีก สิบ ปีข้างหน้านะครับ อย่าลืมมาเรียนกันนะครับ ขอบคุณครับ